สวัสดีครับ ผมนายดนุพล ธนบัตรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับงานโยธานะครับ ซึ่งงานโยธามีหลากหลายมากมายนะครับ ที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นการสร้างตึก การเขียนแบบ การออกแบบโครงสร้างออกแบบสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องมาอยู่ในงานโยธาหมดเลย รวมทั้งระบบรางนะครับ ระบบรางก็หมายถึงเส้นทางรถไฟนะครับ วันนี้ที่ผมมาพูดก็คือ การสร้างเส้นทางรถไฟชุมพรระนองนะครับ ที่จะเชื่อมระหว่าง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับ โดยโครงการนี้นะครับบิ๊กตู่เร่ง รถไฟชุมพรระนองควักงบประมาณศึกษาออกแบบปีนี้นะครับ ซึ่งจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับ ปัจจุบันไม่มีเส้นทางรถไฟ ผ่านนะครับ หรือไม่มีรางรถไฟที่สามารถไปกรุงเทพได้โดยไปทางรถไฟนะครับ ไปได้โดยรถแล้วก็เครื่องบินเท่านั้นนะครับ โดยโครงการนี้นะครับ ใช้งบประมาณสูงมากนะครับในการสร้างครับ แต่เมื่อก่อนนะครับ ย้อนไปเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับ ชุมพรระนองเคยมีเส้นทางรถไฟหนึ่งครับเขาเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายคอคอดกะนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟของทหารญี่ปุ่นนะครับ ใช้ในการขนส่งเสบียงอยู่ประมาณ 11 เดือนนะครับ จนถึงเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ 2487 เครื่องบินฝ่ายพันธมิตรนะครับ ได้ถล่มเส้นทางนี้นะครับ จนเกิดความเสียหายหนักมากในบริเวณเขาฝาชีนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของผมเองนะครับ ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2จนทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เส้นทางรถไฟก็ได้สูญเสียไปนะครับ และนี่คือรูปปัจจุบันนะครับ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เป็นรูปปัจจุบันที่ปัจจุบันยังมี หัวรถไฟนี้อยู่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ซึ่งเส้นทางรถไฟชุมพรละอุ่นนะครับ ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกับเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีในระหว่างสงครามโลกมหาเอเชียบูรพาตั้งแต่ต้นจนสงครามยุติลงนะครับ เส้นทางรถไฟนี้ก็ปัจจุบันไม่มีแล้ว แล้วก็ มีโครงการขึ้นมานะครับที่บิ๊กตู่นะครับ ทางรัฐบาลได้จะ สร้างเส้นทางรถไฟชุมพรระนองนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาเรียกว่า SEO นะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฝั่งภาคใต้นะครับ โดยเส้นทางรถไฟดังกล่าวนะครับ จะเริ่มต้นจากชุมพรนะครับ ผ่านมาทางเลียบฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ระยะทางประมาณ 120 กิโลนะครับ เส้นทางรถไฟนี้ ที่จะสร้างขึ้นนะครับ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 9 สถานีนะครับ โดยสถานีแรกนะครับ จะเริ่มที่สถานีขุนกระทิง เดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์นี้ดูนะครับ นี่นะครับ สถานีจะเป็นสถานีขุนกระทิงนะครับ และสถานีบ้านนา พอ 3 จะเป็นสถานีวังใหม่นะครับ 4 จะเป็นสถานีปากจันนะครับ ซึ่งปากจันนี้จะเริ่มเข้าสู่จังหวัดระนองแล้วนะครับ 5 เป็นสถานีกระบุรีนะครับ เป็นอำเภอกระบุรีที่จะมีคอคอดกะนะครับ ที่จะเป็นสวนที่แคบที่สุดของจังหวัดระนองนะครับ แล้วก็พอระหว่างมา 5 มา 6 นะครับ เป็นสถานีบางใหญ่นะครับ จะมีจุดชมวิวเขาฝาชีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยมากนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณบ้านผมเอง แล้วก็จะมีหัวรถจักรที่ผมขึ้นรูปให้ดูดังกล่าวเมื่อกี้ด้วยนะครับ พอสถานีที่ 6 เป็นสถานีบางใหญ่ใช่ไหมครับ สถานีที่ 7 จะเป็นสถานีละอุ่นนะครับ เป็นอำเภอละอุ่น และมาสถานีที่ 8 นะครับ เป็นสถานีท่าเรือน้ำลึกระนองนะครับ ซึ่งสถานีที่ 8 นี่เป็นสถานีที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราจะต้องการขนส่งสินค้าจากท่าเรือน้ำลึกระนองนะครับ ไปใช้จ่ายยังสถานที่อื่นๆนะครับ โดย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทะเลอันดามันนะครับ และฝั่งชุมพรนะครับ จะเป็นฝั่งอ่าวไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นเชื่อม 2 อ่าวของประเทศไทยเข้าด้วยกันนะครับ โครงการนี้ และ 9 สถานีระนองนะครับ เป็นสถานีอำเภอเมืองระนองเป็นสถานีสุดท้ายนะครับ โดย 9 สถานีนี้ครับจะมีจุด ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นได้จริง มันก็จะเป็นผลดีของจังหวัดระนองและชุมพรมากครับ นี่คือท่าเรือน้ำลึกในปัจจุบันนะครับ ของจังหวัดระนองนะครับ อันนี้เป็น9สถานีนะครับ ซึ่งครับโครงการนี้นะครับ มีมูลค่าลงทุนถึง 45,844 ล้านบาทเลยนะครับ โดยแยกออกมาเป็น 3 ส่วนนะครับ ได้แก่ 1 ช่วงก่อนก่อสร้างนะครับ มีค่าออกแบบนะครับ เฉพาะการออกแบบก็300 ล้านบาทแล้วนะครับ และ 2 ช่วงดำเนินการก่อสร้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านบาทแล้วครับ และสุดท้ายนะครับ ช่วงระหว่างเปิดบริการนะครับ 16,300 ล้านบาทนะครับ ซึ่งรวมทั้งสิ้นประมาณ 45,000 ล้านบาทนะครับ รัฐบาลจึงเร่งให้เกิดการ ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ แต่เมื่อเรามาเทียบกับเศรษฐกิจ หรือมาเทียบกับรายได้ที่จะออกมาในอนาคตแล้วนะครับ มันจะ เขาเรียกไงนะครับ แบบ ไม่คุ้มกับ กำลังที่เราสร้างไปนะครับ โดย เศรษฐกิจมันเจริญขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่า พอในภายภาคหน้าอัตราการกระตุ้นของเศรษฐกิจมันจะไม่มากพอสำหรับการลงทุนถึง 45,000 ล้านบาทเลยนะครับ ทำให้โครงการนี้นะครับ ชะลอตัวการก่อสร้างออกไปอีก 9 ปีนะครับ โดยกำหนดสร้างนะครับ ในปี 2577 นะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันยังจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าถ้าผมจบ วิศวะไปนะครับ ถ้าสมมุติโครงการนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ อนาคตจะมีวิศวกรอีกมากมายนะครับ ที่จะมาได้สร้างเส้นทางรถไฟนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นวิศวกรต่างประเทศ แต่เป็นวิศวกรที่เก่งๆนะครับ ทำให้มีงานทำและแบบ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สำหรับผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟชุมพรระนองจริง จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ของประเทศเรามากน้อยเพียงใดนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ แต่ จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริง มันก็อยู่ที่เรื่องของอนาคตนะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ